สวัสดีนะคะ พัฒนรีแสงอาวุธนะคะ วิสาหกิจชุมชนบ้านแท่นแก้ว หรือว่า ในชื่อแบรนด์ก็คือน้ำพริกนางพญานะคะ วันนี้โชคดีที่มีโอกาสได้มาเข้าร่วมในส่วนของการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์กับ เค บี โอ จังหวัดนะคะ เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ กิจการที่ทางจังหวัดเลือกมานะคะ พัฒนาในส่วนของตัวบรรจุภัณฑ์ค่ะ ซึ่งปกติตัวเองก็ทำน้ำพริกเมื่อก่อนก็ตำอยู่ที่นี่แหละค่ะตำอยู่ที่หน้าศาลากลาง แล้วก็ตอนนี้พัฒนามาเป็นทำโรงงานแล้วก็ ตอนนี้ในส่วนของตัวโรงงานและก็น้ำพริกแมงดาเราได้รับมาตรฐานจากออ ยอแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของตัวเองที่สามารถที่จะพาตัวเองและในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอยู่ในส่วนของตรงนี้ได้ น้ำพริกแมงดาของโรงงานน้ำพริกนางพญาณเวลานี้นะคะก็คือนอกจากที่เราขายที่บ้านเราแล้วเราก็ยังมีโอกาสที่ได้ส่งขายไปตอนนี้ก็ที่ส่งไปแล้วก็คือสามประเทศก็คืออเมริกาอังกฤษแล้วก็เกาหลีนะคะเป็นเป็นไปในส่วนของ อสินค้าทดลองทดลองจำหน่ายที่โน่นก็ผลตอบรับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ แต่การขนส่ง ในส่วนของตรงนั้นเรายังส่งเป็นแบบขวดไปก็ซึ่งก็ถือว่าทางโน้นอ่ะเขารับผิดชอบในเรื่องของค่าส่งที่สูงพอสมควรก็เลย โชคดีที่ได้มาพัฒนาในส่วนของตรงนี้ให้ได้มาเป็นซองซึ่งครั้งต่อไปเราก็จะส่งออกแบบเป็นซองแล้วนะคะ ในส่วนของตัวสินค้าซึ่งซึ่งยอดการขายแบบเป็นขวดของเราที่โน่นก็คือเฉพาะที่ อังกฤษเองเนี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณสามร้อยขวดนะคะตอนนี้มันจะเดินทางไปในลักษณะของการหิ้วแต่อเมริกากับเกาหลีเนี่ยก็คือยังถือว่าเป็นสินค้าทดลองชิมขายในกลุ่มคนไทยด้วยกันค่ะขายในกลุ่มคนไทยด้วยกันไม่ใช่ว่า ถ้าวันไหนที่ มีฝรั่งกินน้ำพริกแมงดาเราด้วยวันนั้นก็คงจะเป็นโอกาสรวยของน้ำพริกนางพญาละค่ะนะคะก็ถือว่า ตัวเองอยู่ในส่วนของ หน่วยงานตรงนี้ก็อยู่กับวงการตรงนี้มาอยู่ประมาณสัก ห้าถึงหกปีแล้วค่ะตอนนี้ก็อยู่ทุกหน่วยงานก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้ามาดูแลนะคะไม่ว่าเป็นพชไม่ว่าเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดอุตสาหกรรมภาคซึ่งทำให้ น้ำพริกนางพญาเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็น้ำพริกนางพญาตอนนี้ที่มีวางขายก็คือมีวางขายอยู่ที่ร้านวังพรมอของ เอ่อพี่วันโนแล้วก็มีที่สากลเมืองนะคะ ถ้าใครทานแล้วต้องการทานต่อไม่สามารถที่จะสั่งโดยตรงกับทางโรงงานได้ก็ ไปรับได้ที่สากลเมืองกับร้านวังพรมนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้มีโอกาสให้มาได้ยืนมายืนพูดตรงนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ